ดคือแบบหูนี่อื้อไปหมดเลยนึกออกไหม อื้อไปหมดแล้วเราแค่หันไปปุ๊บแล้วก็โอเคไปหมดแล้วนะเหลือเราคนเดียวเราก็พร้อมไปแต่มันวิ่งไม่ออกขาตาย ไอ้นั่นคือการเป็นการเห็นครั้งแรก
ค่ะ
แต่แล้วปรากฏว่า เขาไม่ได้ยืนแค่นั้นอาจารย์
อืม
เขาลอยอยู่กลางอากาศ
อืม
สิ่งที่เขาทำต่อมาเลยคือ เขาเดินเข้ามา
ลอยเข้ามาหา
เขาไม่ได้ moonwalk นะเขาเดินกลางอากาศเดินหน้ามา
เขาเรียกว่าต้องลอยอ่ะเขาไม่ได้เดิน
คือเดี๋ยวผมต้องเดินแต่ผมต้องทำท่าให้ดู
เขาลอย
คือนึกออกไหมเหมือนยืนกลางอากาศอย่างนี้นะแต่แล้วเรายืนตรงนี้ไหมแล้วเขาก็เดินเข้ามาอย่างเงี้ย คือนึกออกไหมคือเหมือนประมาณว่าพี่จะรีบไปไหน อารมณ์ประมาณนี้นะ แต่ปุ๊บเนี่ยนึกออกมาแล้วเรายืนอยู่เนี่ย คือแบบหมดเลยนะ แล้วเขาก็เดินเข้ามาเนี่ย จากที่เห็นตรงกำแพงตรงนู้นใช่ไหมอาจารย์ เขามายืนอยู่เนี่ยประมาณขนาดพี่คนเนี้ย เนี่ยประมาณพี่คนเนี้ย
คือเท้าเขานี่ก้าวเลยใช่ไหมคะ
คือเขาก้าวเดินกลางอากาศ
เขาก้าวเลยโอเคไม่ใช่ไม่คือถ้าลอยเนี่ยสองเท้ามันจะไม่ก้าว
ฮะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร walk in the air ป่ะ
อ่า
walk in the air
ก็ได้อะ
ได้ไหม walk in the air
yeah walking in the air yeah
walk in the air โอเคนี่คือ walk in the air เนี่ยขนาดประมาณนี้เองห่างกันมันไม่กี่เมตรอาจารย์
อือฮึ
แล้วพอเขามาขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยผมรู้เลยว่าแบบสติเราไปหมดเลย
ตอนนั้นตัวแข็งหรือเปล่าคะ เออ
คือต้องบอกว่าทุกส่วนของร่างกายแข็งหมดเลยฮะ
อืม
จริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
คือมันอาจเนี่ยผมเล่ามันดูเหมือนซอฟต์ๆนะดูเหมือนตลกนะแต่
ตอน
ของจริงนี่แบบ
น่ากลัวเหมือนกันนะ
ในหัวเราคิดแค่อย่างเดียวว่า ถ้าเขาชวนเราขึ้น เราก็ไปนะ ถูกไหม เราก็ไปนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เฮ้ยถ้าเกิดเรามาถึงขนาดนี้แล้วนึกออกไหม คือถ้าเกิดเรามาถึงขนาดนี้แล้วอะแล้ว เขาเรียกน้องๆเขาไปหมดแล้วนึกออกไหมเราเหลือแค่เราเนี่ย ถ้าสมมติวันนั้นเราถ้าเกิดเขาเชิญเราขึ้นจริงๆแล้วเราไปจริงๆถ้าเราหายไปอ่ะอย่างน้อยไอ้พวกนี้มันต้องบอกอ๋อพี่เขาเจอต่างดาวแล้วเขาหายไปเลย
ไปแล้ว อันนี้ขอแทรกอันนี้ก็คือ close encounter of the third kind
third นะอันนี้ third แล้วใช่ไหม โอเค
third kind เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยลงมานะคะแล้วก็มาเจอ
ยืนอยู่ยังไม่จบ
โอเค
เท่านั้นนะไม่จบคือเขายืนอยู่นี้แล้วเราก็ยืนแล้วก็มองหน้ากันจ้องอยู่เหมือนที่อาจารย์บอกว่าแล้วหน้าเขาเป็นยังไง
อ่าโอเค
คือ ผมสันนิษฐานนะ ว่าที่เขาอยู่ในร่างของเหมือนมนุษย์เลยนะที่ มีศีรษะ มีแขนและมีขา ผมคิดว่าเขาใส่ชุด
ใส่
ฮะ
ชุดของมนุษย์ต่างดาว
คือผมมองตัวเขาเนี่ยคือผม เขาเรียกเราไม่สามารถไปแตะตัวเขาได้เพราะระยะห่างแค่นี้แต่ว่าด้วยสายตาเราที่มองเนี่ยนึกไหมฮะ มันเป็นเหมือนนีออนแล้วมันมีคลื่นขึ้นลงตลอดของนีออนนึกไหมมันจะมีคลื่นเหมือนมีไฟอ่ะเหมือนมีไฟขึ้นตลอดมันจะผิวๆอ่ะ
อืม
นึกไหม
โอเค
มีใครที่มีตาที่สามที่เคยเห็นวิญญาณไหม มีไหม ไม่มีนะโอเค คืออารมณ์มันจะเหมือนเราเห็นวิญญาณ
อือฮึ
คือเหมือนร่างจะไม่เต็มอ่ะนึกออกไหม นึกถึงโฮโลแกรมอะเคยเห็นโฮโลแกรมไหม
เออว่ะ
โฮโลแกรมอะ นึกถึงโฮโลแกรมแบบปั๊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 บเหมือนจะดับไม่ดับแหล่นะเราก็แต่ว่าคือเขาไฟเขาแรงมาก ตอนเนี้ยพอเรามองไปถึงปุ๊บเนี่ยผมพยายามดูเหมือนที่อาจารย์ถามแหละ
อืม
ว่าเราหน้าตาเขายังไงมือเขากี่นิ้ว
ค่ะ ค่ะ
ขนาดผมที่เรียกว่าสตันไปนะแต่ว่าโอเคเราก็พยายามที่จะแบบ หาคำตอบจากตัวเขาให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเราคิดอยู่แล้วว่า
อืม
ครั้งเดี๋ยวเราต้องมีโอกาสไปเล่าเรื่องพวกนี้ให้กับ ชาวโลกฟังเราจะได้แบบเหมือนเก็บ detail ฮะ
อืม
แต่ที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ ไม่เห็นหน้าไม่เห็นลูกตาเขา
ไม่เห็น
มันจะเป็นรูปเหมือนศีรษะ
ศีรษะเป็นไงนะคะ
ก็เป็นศีรษะเหมือนศีรษะมนุษย์แต่มันเป็นไฟนีออนสีขาวอะ
อืมเดี๋ยวนะคะความสูงเนี่ยของมนุษย์ต่างดาวท่านนี้เนี่ยสูงสักเท่าไหร่ พอๆกับคุณหนุ่ยไหม
ก็ถ้า
ถ้าอยู่ในใกล้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยก็น่าจะเดาความสูงเนี่ยได้
ก็ น่าจะมีประมาณสัก2 เมตรถึง2.5 เมตร
ก็สูงกว่ามนุษย์เนาะ
สูงกว่ามนุษย์ใช่สูง
สูงกว่ามันก็เรียกว่าสูงมาก
กว่ามนุษย์ใช่เพราะว่าตอนที่เขายืน
อืม
ตอนที่เขาคือผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย ที่เป็นที่พี่เขานั่งอยู่เนี่ยที่เขามายืนอยู่ตรงเนี้ย มันมีพื้นดินนะ
อ้าว
คือ
แสดงว่าเขาเหยียบอยู่บนพื้น
ไม่ใช่คือนึกออกไหมฮะคือมันเป็นพื้นดิน
เอาพื้นดินอ่ะ
แต่เขาไม่ยืนอยู่บนดิน
เขาลอยอยู่อืมฮึ
เขาลอยอยู่ นึกออกไหมคือเขาลอยอยู่แล้วผมก็ยืนแล้วเขาลอยอยู่
โอเค